วัสดีค่ะชิปเปิลนะคะ มาจากอเมริกาค่ะ คือหน้าอกนี่คือรอบนี้รอบที่ห้าแล้วนะคะ คือเป็นผังผืดมาแล้วรู้สึกจะ ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็คือมันอยู่กับเรามา หลายปีมากกับผังผืดตัวนี้คือเหมือนไม่รู้ว่าจะ แก้ปัญหายังไงจนมาเจอคุณหมอพีระแก้ แก้ปัญหาได้ถูกจุดตรงจุดตอบปัญหาของเราได้ทุกอย่างคือ ติดตามแกมาจากที่แกแก้ปัญหาเอ่อของคนไข้ท่านหนึ่งที่เป็นเอ่อผังผืดซ้ำซ้อน แล้วทีนี้เขาใส่แผ่น เอ ดี เอ็ม เข้าไปก็รู้สึกว่า ตรงนี้เหมือนกับตอบโจทย์ปัญหาของเราได้ค่ะ ตรงๆเลยนะคะคือ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังผ่าตัดเนี่ยลุกขึ้นเองได้โดยที่ไม่ต้องให้พยาบาลช่วยเลย ก็คือว่ายาดีมากก็คือไม่นอนนอนค้างเหมือนรถทับ ค่ะ ประมาณนั้นเลยก็คือรู้สึกว่าคือฟื้นตัวไวกว่าปกติค่ะ ทุกครั้งเนี่ยหลังจากผ่าตัดเนี่ยจะสามวันก็ยังลุกไม่ได้ แต่นี่ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลุกเข้าห้องน้ำเองไม่มีอาการเวียนหัวไม่มีอะไร คือไม่มีอาการแพ้ยาอะไรใดๆทั้งนั้นเลยค่ะ รู้สึกแบบฟื้นตัวไวมาก ถามว่าคุ้มค่าไหมมันก็เกินคุ้มนะคะ พูดถึงว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องผังผืดอะไรแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มค่าเม็ดเงินมาก และการบริการถือว่าดีมากๆเลยค่ะห้าดาวเลยค่ะ